กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งหวานทุกคนพี่ เห็นดอกเดียวเบิดป่าทุกคน แต่ว่าย่างเลาะ ย่างเลาะเกือบทั่ว บ่ทันได้ทั่วปานใดจ้า เกือบทั่ว บ่ทันได้ทั่ว นี่จ้า เห็ดผึ้งหวานข่อยพี่น้อง จ้า งามบ่ทุกคน งามอยู่นะ ถึงจะดอกเดียวก็ได้ เนาะ แม่นบ่จ้าทุกคน โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิอยากเกิดแฮงจ้า ดอกเดียวอีหลีเด้อทุกคน ย่างพุ้นน่ะ ป่าทางพุ้นบ่มีเลย มีดอกหนึ่งหมูป่าดูดกินจ้า หรือว่าน้ำบ่ทันได้พอก็บ่จักทุกคนนี่ นี่จ้า บรรยากาศป่าทุกคน ยายหวีดีใจจ้า เพราะว่ามาพ้อเนาะ ดอกน้อยๆ เอาเตาะไอ้แตะจ้า หรือน้ำบ่ถึงก็บ่จักนี่ ฝนเพิ่งมาได้อาทิตย์เดียวจ้า พี่น้องมาต่อดอกที่สองจ้า ดอกที่สองก็มาตั้งโจโกอยู่นี่จ้านี่ พี่น้อง พ่อใหญ่เดลิกลาวเจ็บขา ลาวพาเป็นหมู่จ้า ยายหวีมาพ้อดอกที่สอง ดอกนี้แม่นบ่นี่ฮะ ดอกนี้บ่แม่นจ้าทุกคน เบิ่ง เจ้าของ เจ้าของจ้าทุกคน โอ้ยพี่น้อง งามจ้า งาม เอ๊ะ มีดอกเดียวอีหลีทุกคน พ้อหม่องละหม่องละดอกละดอก น้ำมันหน่อยคือว่าแล้วเนาะทุกคนเนาะพี่ งามจ้า ขากว้างอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งก่อนทุกคน หามีอีกเนาะ มาหลีอยู่ดอกเดียวจ้าทุกคน กลางป่าพุ้นนะ เบิ่งเนี่ย กินคักกินแน่ ทากน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย เห็นดอกเดียวจ้า ป่ากว้างต่อกว้างนะ ปกติสิเกิดเป็นหมู่เป็นพวกจ้า ใครมายืนอยู่ตรงนี้วะนี่ <laughs> พี่น้อง หน้าแลจะเกิด ดอกใหญ่ยักษ์จ้า พุ้นนะ ปุ้ย ดอกใหญ่คักพี่น้อง งามๆจ้า อยากเกิดคักอยากเกิดแน่พี่น้อง เกิดมากะทากกินหมดเลยจ้า ป่าแห้งนะทุกคน บ่ซุ่มบ่ซื่น อันนี้น้อยโพดจ้านี่ น้อยคักเบิ่งเนี่ย อันนี้ก็สิได้เล็มจนว่าพุ้นละพี่น้อง ถ้ามันหนอนกินคักก็บ่ได้เอาจ้ะนี่ ป่าแห้งทุกคน ยายหวีย่างกว้างต่อกว้างนะ เดิ่นมันเลยจ้ะนี่ เดิ่นมันบ่ซุ่มจ้ะ บ่ซุ่ม ปู้นย่างมาแต่เลาะทางพุ้นละจ้ะ มีอีกบ่นี่ เป็นอุตุอยู่นี่ แม่นจ้ะ เห็นบ่ เป็นอุตุอุปุอิปิอยู่นี่จ้ะ แม่น พ่อใหญ่เดลิกถ่าทุกคนเด้อ แล้วปวดขาแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวยายหวีเลาะเบิ่งอีกก่อนจ้า เบิ่งทุกคน ดอกบักใหญ่บักงามจ้ะนี่ เห็นบ่นี่ ทากกินหมดเลยจ้ะนี่ ทากกินหมดเลยจ้า มันบ่ลีเกิด เมื่อวานยายหวีไปอีกป่าหนึ่งจ้า แต่ก็ได้บ่พ้อเห็ดหลายทุกคน เดี๋ยวนะ นี่สองดอกนี่ทุกคนเบิ่ง โอ้ย เบิ่งเนี่ย แข็งหัวพุนๆ ดอกหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้ไปยืนพะวออยู่หั่นอยู่จ้า เห็ดบ่งามทุกคน เห็ดบ่งามจ้า เห็ดบ่งาม ปีนี้เห็ดบ่งาม เบิ่งแน่สิ เห็ดบ่งามจ้ะ แต่ว่าก็เอาเตาะไอ้แตะสิแกงแซ่บเลยทุกคน พี่เบิ่งพี่น้องว่ามันกิน เมื่อกี้ยืนพะวออยู่หั่นบ่เห็นหุ่ง พี่จ้า เบิ่งแน่ ขาเป็นตาได้อยู่นะทุกคนเนาะ เออ ขาได้อยู่จ้า ไปเล็มเอา นี่ บ่งามจ้า แห้ง เห็ดบ่งาม เอ้า ทุกคนนี่ ได้อยู่ดอกจ้านี่ แต่งเอา เอ้า นี่เด้ดอกหนึ่งพี่น้อง ยายหวีว่า แม่นอีหลี เห็นบ่น่ะ พ่อใหญ่อันฝรั่งพี่น้อง เขาเจ้าย่างกายไปหั่น บ่เห็นเขาเจ้าได้นะ หรือเขาเจ้าเก็บไปหลายรอบ เอาไปใส่กระตะกร้าไว้ก็บ่จัก เออ กำลังสุกๆ มันๆ จ้าทุกคน นะ เดี๋ยวมันจะได้ก็เลยอะ อย่า อย่าเลยพี่น้อง สามดอกเฮียงกันอยู่จ้ะนี่ แม่นบ่นี่ เห็ดผู้อยู่อยู่นี่ โอ้ย เฮกซะโรลิง <laughs> นี่เฮกซะโรลิงเฮีย อันนี้เฮกซะโรลิงเฮีย <laughs> โพพ่อเพแว่พี่น้อง โพมากระทากกินหมดจ้ะพี่น้องเอ้ย เพีย ตรงนี้ แนวแซ่บเนาะพี่น้อง เห็ดบ่งามพี่น้อง เพียเบิ่ง เห็ดบ่งาม นี่น้อยแน่ๆ กำลังโผล่ออกพี่น้องพี่ กำลังโผล่ออกพี่แย่เลยจ้ะ โอ้ สามดอกอยู่ตัวนี้ ตาบ่เห็นหุงพี่น้อง พี่ สามดอกอยู่จ้ะ สามดอกอยู่ Let's go ไม่ใช่ นั่งกินลาคนเดียววันนี้ หมานอยู่จ้ะพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดเนี่ยพี่น้อง เห็ดมันบ่ค่อยมี เนี่ย โอ้ นี่น้อยแน่ๆ พี่น้อง ปิดหูไว้จ้า ออกมาอีกแล้วนี่ เปียกปะนี่ เห็นบ่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เห็นเห็ดแม่ไหมนี่ ฮะ กีฬา โอ้ย หมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานอยู่ เหลือเก็บเขาเจ้าสงสัยพี่น้อง สามดอกจ้ะนี่ เห็นบ่ พี่น้อง ป่ามันเป็นมืดไหมจ้ะนี่ บ่เบิ่งดีๆ บ่เห็นเห็ดพี่น้อง เฮียงกันสามดอกอยู่นี่ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่ง ดอกนี่ก็สิได้เล็มจ้า ดอกน้อยๆ แน่ๆ พี่น้อง ปิดหูไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันออกอีกจ้า มาอีกมื้อหลังออกอีกจ้า ผู้อยู่อยู่นี่มันแม่นบ่นี่ บ่แม่นพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็บานถิ่มจ้ะนี่ เห็นบ่ ขออนุญาตงัดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายหวีก็คงไม่เอาจ้ะ ก็ปิดหูไว้อยู่ หามันเกิดมาอีกเนาะพี่ งามๆ อยู่จ้ะนี่ พี่ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง พู้นทางพู้นยังแม่นพี่น้อง แสดงว่ามันออกแต่มื้อยายหวีมาเก็บมื้อแรกพู้นนะนี่ พี่น้อง สองดอกจ้ะ นี่ เห็นบ่ เห็ดเฒ่าจ้ะพี่น้อง เห็ดเฒ่า พี่น้องเบิ่งเพีย ก็สิได้บ่หมู่เจ้าว่า พี่ นั่นก็แม่นจ้ะ เกิดมาบ่เห็นมันนี่ล่ะพี่น้อง มันสีเดียวกับใบไม้เนาะ อาจจะฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลยจ้ะ ตอนแรกว่าจะบ่มานะ วันหยุด Germany จ้ะทุกคน ไปเลาะต่อจ้ะ บรรยากาศ พี่น้อง เดิ่นนี่เห็ดผึ้งหวานนะทุกคน เบิ่งเนี่ย เดิ่นเห็ดผึ้งหวาน หมูป่ามาดูดกินหมดพี่น้อง อันนี้เกิดมาก็เหลือแค่นี้ละทุกคนเลย นี่มีดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกหนึ่งหรือสองดอกนี่ ย่างวนไปวนมาอยู่นี่แหละจ้ะทุกคน ขอให้แม่นจะอุปุอยู่นี่ เห็ดม่วง เอาสละดอกหนึ่งอยู่นี่ ยายหวีเห็นอยู่ สองดอกจ้ะ อุปุอิปิน้อยๆ แน่ๆ พี่น้องเบิ่งไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ได้ตูนเห็ดให้ ปิดหูไว้เกิดอีกจ้ะ หมานอยู่จ้ะ กำลังออกพี่น้อง อาจจะวันเสาร์นะ คงสิหลายอยู่ดอกจ้ะ โอเคอยู่นะทุกคน ยายหวีหมานอยู่นะ เอา ก็มีมอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์ซิ่งพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ซิ่งมาเลาะป่า อุ้ย เบิ่งดอกนี่ เกิดผู้ใดเอาถุงมือมาถิ่มอยู่นี่พี่น้องนี่ เบิ่งแน่เพีย บ่เอามันแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะ ได้ส่ำนี้หนึ่งแหม ปิดไว้จ้ะ ดอนเดิ่นนี่เห็ดเผิ้งหวานนะพี่น้องนี่ เดิ่นนี่เห็ดเผิ้งหวานหมดทุกคนนี่ ไปเลาะไปนำกันอีกจ้า พี่น้อง ตะเลโตนเนาะ เบิ่งเห็ดแหม ว่าเต้น เฮ้ เสียดายพี่น้องนี่ เดิ่นมันแท้ๆ ได้ มื้อนั้นยายหวีย่างมาฮอดนี่จ้า เฮาไปย่างหม่องอื่นอีกเนาะ เมื่อกี้พ้อคนเยอรมันจ้ะ งามเนาะพุ้นน่ะพี่น้อง แต่เสียดายบ่ทัน พี่น้อง แว่นตาบ่ได้เอามาแหมพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเห็ดข่อย ของแซ่บเนี่ยมีแนวกินเบิดเนาะพี่น้อง ห่างจากดอกใหญ่ว่าหั่นล่ะจ้า ห่างจากดอกใหญ่ว่าหั่นล่ะ หมานอยู่ดอกพี่น้อง หมานอยู่ งามงาม พี่น้อง ดอนนี่ดอนเห็ดเผิ้งหวานข่อยเด้นี่พี่น้อง มาพ้อดอกเดียวแหม งึดบ่ เพี้ย เฒ่าๆ บัดนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ขาได้อยู่จ้ะ แต่ยายวีจะเล็มเอา แม่นบ่นี่ บ่แม่นจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ มีดอกเดียวเจินเทินจ้ะนี่ ปกติดงมันเลยจ้ะนี่ ดงมันเลยจ้ะนี่ โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้อง กวางหมดแล้วจ้ะ กวางหมด เดี๋ยวได้เล็มเอาขาก่อน ลืมปิดฮูอีกแล้ว มางวดหน้าก็สิได้เก็บอีกจ้ะ ปกติดงมันเลยจ้ะนี่ ดงเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ มีอีกบ่ หมานจ้ะพี่น้อง หมาน อันนี้ก็คงจะเปื่อยจ้ะ นี่ดอกนี่งามอยู่พี่น้องนี่ คือก็สิได้ตะขาอีกแล้วเบิ่งเนี่ย ตันตันพี่น้อง เพีย สี่ห้าดอกอิ่มจ้ะพี่น้อง แล้วพี่ก็สิเก็บไว้ให้น้องคนไทยเพิ่นนำจ้ะ ติดทางเลยนะพี่น้องนี่ มางวดก่อนนั่นบ่ได้จ้ะ บ่ออก มามื้อนี้ผัดเฒ่า พี่น้องเบิ่งดอกนี่ อุ้ย โพดโพเบิ่งขาเพิ่นเพีย ดึงออกมาพี่น้อง น้องปิดฮูไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือมาเบิ่งอีกจ้ะ ยายวีสิเล็มเอาขามันอ่อนๆ อยู่นะพี่น้องเพีย ใหญ่ยากจ้ะ ดงเห็ดเผิ้งใหญ่นะจ้ะนี่หม่องนี่ เออ เขาเจ้ามาเก็บออกไปเบิดแล้วมั้งนี่พี่น้องนี่ ฮอยตัดบ่หั่น เออ ยายวีสิเล็มเอาขามันจ้ะนี่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้ะ ถึงสิโดนกินก็ได้ เล็มเอา เกิดบ่ได้เลยพี่น้อง ทากกินเบิดจ้า โอ้ย เบิ่ง แต่เสียดายเนาะพี่ บ่เอาแล้วเนาะดอกนี้เนาะ แต่ว่าอยู่ปิดฮูไว้เด้อ มาอีกสองสามมื้อจ้ะ เกิด เนี่ยเดือนนี้เดือนเห็ดเผิ้งหวานแท้ๆ เลยนะพี่น้อง ได้สองสามดอกเดือนนี้ เอาเลาะป่าเลาะเขาไปนำกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องมันไปลี้อยู่ในฮกพุ้นจ้ะ กีฬาข้ามขอนบ่ได้พี่น้อง อู้ ผู้นี้พี่น้อง ผู้ใด อู้ กำลังงามจ้ะ ดงยังว่าดงมันพี่น้องนี่ ปีกาย ปีกายนี่หั่นเด้ เมื่อกี้ยายวีเก็บอยู่หั่นจ้ะ พุ้นตัดขาถิ่มไว้อยู่กับกีฬา พี่น้องเบิ่ง จักสิได้บ่ได้ ได้อยู่จ้ะ เบิ่งดอกมันพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่งฝั่งนี่ โอ้ย พี่น้อง บ่เห็นหุ่งอย่าว่าเด้อ คนละตกใจพี่น้อง อันนี้คงบ่ได้หรอก โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ มาอยู่หม่องฮกๆ พี่น้อง เอา เบิ่งสามดอก หม้อบักใหญ่แล้วแต่สามดอกนี่ก็ได้ นี่ หมานพี่น้อง เอา ก็สิไปถ่ายรูปดอกนั้นกัน เดี๋ยว สามดอกพี่น้องเบิ่ง ขออภัยเด้อ มันอยู่ฮก คนหมุนยาก